คันต่อไปครับหมายเลข 11 ครับณัฐนุชวงศ์สมบูรณ์จ็อบพอนดีดีเซล ซุปเปอร์พิกออปชั่นวัยรุ่นบางแสนครับ SCG Racing Team ครับ มาดูครับ
โอเค แจ้งหมายเลข 74 ครับ อนุพงษ์เปลี่ยนสีครับ ในสนามไม่ให้เวลาครับ ในสนามไม่ให้เวลาครับ
โอเคนั่นก็ ยังมีรัน2ให้แก้ตัวครับกลับไปแก้ไขเรื่องตัวถังรถกันหน่อย มา ตั้งโจทย์ไว้เลย จ็อบมนตรี
สวย
เนียนๆเลยนะโอ้โห77
7769 ช้านะ ถ้าในรุ่นนี้ถือว่ายังช้านะเพราะคันเมื่อกี้ที่ประตูหลุดเร็วกว่าใช่ไหม
ครับ ใช่แล้ว
สำหรับท่านที่ดู stream อยู่นะครับ แล้วมีปัญหาเรื่องเสียงหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่รบกวนท่านปิดแอปพลิเคชันทั้งหมด นะครับ ปิดแอปพลิเคชันทั้งหมด ปิดโทรศัพท์1ครั้งเหมือน restart โทรศัพท์แล้วกลับมาดูใหม่นะครับ
ครับ